หลังจากที่ลุงโจได้นำเอาข่าวเกี่ยวกับเรื่องการตายของนายพลฉินมาบอกแก่พระเอกและก็พ่อของพระเอกนะครับว่ามันเป็นฝีมือของหยางกุยจากหุบเขามังอินพวกนั้นได้ทำการลักลอบโจมตีป้อมปราการด้านซ้ายของพวกเขาจึงทำให้ในด้านความแข็งแกร่งของวิญญาณเทพของหยางกุยและกองกำลังจำนวนมากที่ลักลอบเข้ามาลอบโจมตีจึงทำให้นายพลฉินก็ไม่สามารถรับมือได้ในตอนนั้นนายพลฉินก็ถูกลอบสังหารไปและก็ยังเอาศพแขวนไว้ที่กำแพงทำให้เหล่าผู้คนหรือว่าทหารที่อยู่ป้อมปราการด้านซ้ายเสียขวัญกำลังใจในการต่อสู้อีกด้วยจึงทำให้มูเฟิงและก็พระเอกในตอนนี้ทั้งสองก็มีความแค้นเป็นอย่างมากในการกระทำเช่นนี้มันช่างโหดร้ายเกินไปเนื่องด้วยที่หุบเขามังอินก็ไม่ได้เคยมีเรื่องบาดหมางกับพวกเขาแต่อย่างใดในตอนนี้พวกเขาก็พอจะรับรู้ได้เลยว่าหุบเขามังอินนั้นจะต้องร่วมมือกับอาณาจักรหลิวในการจัดการกับพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับแม้มูเฟิงอยากจะจัดการแก้แค้นกับหุบเขามังอินแล้วก็อาณาจักรหลิวก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาบุกเข้าโจมตีไปในตอนนี้ก็คงจะสามารถโจมตีและก็จัดการหุบเขามังอินได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเหมือนกันถ้าเกิดว่าใช้โอกาสในการบุกเข้าไปในการโจมตีหุบเขามังอินแล้วมันจะเปิดช่องทางให้อาณาจักรหลิวนั้นบุกเข้าโจมตีอาณาจักรมู่ของพวกเขาแน่นอนถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆก็คงจะไม่มีใครอยู่ในการปกป้องอาณาจักรมู่ได้นั่นเองครับแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตามพระเอกก็ได้ขอร้องพ่อของเขาว่าจะเป็นคนมุ่งเดินทางไปกับลุงโจในการลักลอบโจมตีหุบเขามังอินเองถึงแม้ว่าพ่อของพระเอกจะรับรู้ในถึงความสามารถพรสวรรค์ของลูกชายของเขาพอที่จะสามารถร่วมมือกับลุงโจในการต่อสู้ได้นะครับแต่ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้มันก็ยังอ่อนแอจนเกินไปนะครับผมมีความแข็งแกร่งเพียงแค่ระดับจักรวิญญาณขั้นต้นเท่านั้นถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับกองกำลังจากหุบเขามังอินก็ยากที่จะสามารถเข้าไปในการต่อสู้ได้ในตอนนี้มูเฟิงก็ปฏิเสธอย่างเต็มที่นะครับที่จะไม่ให้ลูกชายของเขามุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นแต่ทว่าลุงโจก็ได้ขอร้องกับพ่อของพระเอกไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านพรสวรรค์ของพระเอกถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับจักรวิญญาณขั้นต้นก็ยังสามารถจัดการกับหลิวมู่ไปที่มีความสามารถอยู่ในระดับจักรวิญญาณขั้นปลายได้ถ้าเกิดว่านำมู่เฉินร่วมมือกับเขาในการเข้าโจมตีหุบเขามังอินแล้วล่ะก็คงจะสามารถทำเช่นนั้นได้แน่นอนลุงโจก็เลยขอร้องพ่อพระเอกอย่างเต็มที่ว่าจะให้พระเอกมุ่งเดินทางไปกับเขาด้วยได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วพ่อของพระเอกก็คงต้องยอมอยู่แล้วนะฮะเนื่องด้วยที่เป็นคำขอร้องจากลุงโจเช่นนี้และหลังจากที่พวกเขาได้พูดคุยตกลงกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ก็ต้องรีบยกกองกำลังมุ่งเดินทางเพื่อบุกโจมตีหุบเขามังอินในทันทีแต่ในระหว่างทางในคืนนั้นเองนะครับพวกเขาก็ได้มาพักกันก่อนลุงโจก็มีความเป็นกังวลเป็นอย่างมากในการที่พวกเขาจะสามารถจัดการกับหุบเขามังอินได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขาบุกไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็อาจจะมุ่งเดินทางไปเจอกับพวกค่ายกลเก้ามังกรนะครับค่ายกลเก้ามังกรจะเป็นศัตรูที่แท้จริงของหุบเขามังอินกันเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าพวกเขาผิดพลาดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นก็อาจจะทำให้ค่ายกลเก้ามังกรไม่พอใจก็เป็นได้ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ปิ๊งออกเลยทีเดียวนะครับพระเอกเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องชื่อค่ายกลเก้ามังกรคนที่เขานั้นรู้จักมาก่อนนะครับพระเอกก็เลยได้ถามกับลุงโจไปว่าพอจะรู้จักคนที่มีนามว่าเล่ยหลินหรือเปล่าซึ่งลุงโจก็พอจะรู้จักนะครับคนที่มีนามว่าเล่ยหลินนั้นก็จะเป็นลูกสาวของเล่ยซานหัวหน้ากลุ่มของค่ายกลเก้ามังกรในตอนนี้จึงทำให้พระเอกที่ยินเช่นนี้แล้วนะครับตัวเขาเองก็มีแผนในการที่จะขอให้ค่ายกลเก้ามังกรนั้นร่วมมือในการต่อสู้กับหุบเขามังอินนั่นเองนะครับในตอนนี้พวกเขาก็ไม่รอช้าในการมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นไปและหลังจากที่พวกเขามาถึงพระเอกก็ได้มาพบเจอกับแม่นางเล่หลินนะครับแม่นางเล่หลินก็ยังมีนิสัยเดิมพอเห็นพระเอกก็อยากจะจับพระเอกแต่งงานเลยในตอนนี้พระเอกก็เข้าเรื่องเลยนะครับที่พวกเขามาที่นี่ก็เพราะเนื่องด้วยที่ก่อนหน้านี้หุบเขามังอินลอบในการลักลอบโจมตีป้อมปราการด้านซ้ายของพวกเขาจึงทำให้นายพลชินก็ถูกลักลอบสังหารไปมาที่นี่เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากค่ายกลเก้ามังกรในการร่วมมือกับพวกเขาจัดการกับหุบเขามังอินนั่นเองนะครับแต่เมื่อแม่นางเล่หลินได้ยินเช่นนี้แล้วตัวเธอนั้นก็ถึงกับหน้าเศร้ากันเลยทีเดียวนะครับการที่ค่ายกลเก้ามังกรจะสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยอาณาจักรหมู่ได้นั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับพวกเขาก็ตีตัววางตนเป็นกลางอยู่แล้วถ้าเกิดว่ายื่นมือเข้าไปช่วยอาณาจักรไหนอาณาจักรหนึ่งมันก็อาจจะเสียความสมดุลก็เป็นได้นะครับแต่เนื่องโดยที่มันเป็นคำพูดของพระเอกคำขอร้องของพระเอกแล้วตัวเธอก็เลยได้เรียกพ่อของเธอมาคุยกับพระเอกเป็นการส่วนตัวเลยนะครับหลังจากที่พระเอกได้มาเจอกับเล่ซานแล้วก็จะเป็นเจ้าแห่งค่ายกลเก้ามังกรแห่งนี้นะครับพระเอกก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอาณาจักรมู่ของพวกเขาไปคนจากหุบเขาเมืองอินลักลอบในการโจมตีป้อมปราการด้านซ้ายของพวกเขาเกรงว่าคนพวกนั้นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากอาณาจักรหลิวแน่นอนถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วในดินแดนใหญ่แห่งนี้อาณาจักรหลิวแล้วก็อาณาจักรมู่เป็นอาณาจักรที่มีอิทธิพลมากที่สุดในการที่คนจากหุบเขาเมืองอินกล้าที่แม้กระทั่งเข้าโจมตีอาณาจักรมู่ของพวกเขาเกรงว่าพวกนั้นก็คงจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากอาณาจักรหลิวอย่างแน่นอนเลยครับถ้าเกิดว่าปล่อยไปเช่นนี้ต่อไปรายต่อไปก็อาจจะเป็นพวกท่านก็เป็นได้เพราะพวกท่านมีความแค้นโดยตรงจากหุบเขามังอินถ้าเกิดว่าพวกนั้นต้องการที่จะแก้แค้นกับพวกท่านพวกมันก็คงจะร่วมมือกับอาณาจักรหลิวในการเข้าโจมตีพวกท่านเป็นแน่ในตอนนี้ที่ข้ามาที่นี่ก็อยากจะขอร้องให้พวกท่านนะรวมเป็นพันธมิตรกับพวกเราในการเข้าโจมตีหุบเขามังอินยังไงล่ะพระเอกก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเลยซานเพื่อให้เขาร่วมมือกับพวกเขาไปนะครับในตอนนี้เลยซานก็ยังจะไม่อยากเชื่อในคำพูดของพระเอกถึงแม้มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ก็ตามนะครับแต่พวกเขาก็ยังมีความกลัวในอาณาจักรมู่เหมือนกันถ้าเกิดว่ายื่นมือในการช่วยเหลือแล้วก็อาจจะถูกครอบงำไปเลยก็เป็นได้ก็เลยยังไม่กล้าที่จะทำนะครับและเพื่อตัดสินให้ได้รู้ว่าพระเอกเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆอย่างที่สำนักเปยลิงพูดหรือเปล่านะครับแม่นางและลินก็เลยขอเข้าสู้ขอทับลองกับพระเอกถ้าเกิดพระเอกสามารถเอาชนะเธอได้ก็จะยอมร่วมมือกับพระเอกไป ถ้าเกิดว่าพ่ายแพ้ข้อเสนอที่ยื่นมาก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าเป็นอันโมฆะไปนะครับสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลยต้องยอมรับในคำท้านี้ไปในที่สุดนะครับหลังจากที่ทั้งสองได้พร้อมแล้ว ก็ไม่รอช้าในการเข้าโจมตีต่อสู้กันไป ซึ่งในด้านความแข็งแกร่งของแม่นางไล่หลิน ตัวเธอก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับจักรวิญญาณขั้นกลางนะครับเปรียบเทียบกับพระเอกก็พระเอกมีเพียงแค่ระดับจักรวิญญาณขั้นต้นเท่านั้น ในการต่อสู้ในครั้งนี้เธอก็พยายามที่จะออมมือให้ได้ถึงที่สุดนะครับเพื่อที่อยากจะช่วยเหลือพระเอกให้ได้ทำให้การต่อสู้ของทั้งสองที่เข้าต่อสู้กันไปนะครับพระเอกสามารถป้องกันการโจมตีของเธอได้ทุกรูปแบบ และก็ยังโจมตีเธอนั้นสวนกลับได้อีกด้วยก็ทำให้พ่อของเธอก็รู้ได้เลยว่าลูกสาวของเขานั้นกำลังออมมือเพื่อที่จะให้พระเอกนั้นชนะในการประลองนี้ ซึ่งพระเอกก็พอจะรู้เหมือนกันนะครับว่าตัวเธอนั้นกำลังออมมือ พระเอกก็ได้พูดบอกกับเธอ ว่าให้ใช้ความแข็งแกร่งของเธอทั้งหมดที่มี ในการเข้ามาต่อสู้ซะพวกเราจะได้รับรู้ผลที่แท้จริง ว่าใครกันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ในตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วนะอากรรมในการร่วมมือของค่ายกลเก้ามังกร รวมถึงอาณาจักรมู่ของข้าเจ้าจงแสดงพลังที่แท้จริงของเจ้าน่ะออกมาในการต่อสู้กับข้าซะและท้ายที่สุดตัวเธอก็ยอมเอาจริงจนได้ ในตอนนี้ได้ทำการระเบิดพลังสุดแข็งแกร่งของเธอที่มีนะครับหลอมรวมอาวุธวิเศษของเธอ ในการเข้าโจมตีพระเอกไป เป็นพลังที่สุดแข็งแกร่งที่เธอสามารถทำได้แล้วในตอนนี้นะครับจึงทำให้ผู้คนที่เห็นการโจมตีนี้ พวกเขาก็รับรู้ได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าถูกการโจมตีเข้าไป ไม่สามารถรับได้แน่ๆก็ตัดสินใจได้เลยว่ายังไงเลยลินก็สามารถเอาชนะพระเอกได้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดนะครับ พระเอกในตอนนี้เปิดใช้รูปแบบตราสัญลักษณ์วิญญาณของเขานะครับนำเอามันออกมา เพื่อเปิดใช้ค่ายกลวิญญาณระดับหนึ่งในการเข้าต่อสู้กับแม่นางไล่ลินไป ถึงแม้หัวหน้ากลุ่มค่ายกลก้ามังกรหรือว่าพ่อของแม่นางไล่ลินนั้น จะรู้สึกตกใจมากๆ ที่พระเอกสามารถใช้พลังแห่งค่ายกลวิญญาณได้ แต่ทว่าการที่พระเอกจะสามารถล้อมรวมค่ายกลวิญญาณขึ้นมาเป็นค่ายกลวิญญาณระดับหนึ่งนั้น มันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าไม่มีสมาธิจริง ๆ ไม่สามารถสร้างค่ายกลวิญญาณขึ้นมาได้แน่นอนเลยครับ ในตอนนี้พวกเขาก็ตัดสินผลได้เลยว่า ยังไงไม่สามารถรับการโจมตีของแม่นางเล่หลินได้แน่ๆแต่ทว่าก็ไม่ใช่นะ พระเอกในตอนนี้สามารถเปิดใช้รูปแบบค่ายกลวิญญาณระดับหนึ่งได้แล้ว ในการเข้าโจมตีปะทะพลังกับแม่นางเล่หลินไป ในด้านความแข็งแกร่งของค่ายกลวิญญาณของระดับหนึ่งของพระเอกนั้นแข็งแกร่งกว่า จึงทำให้แม่นางเล่หลินไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้ การโจมตีของเธอถูกทำลาย และก็ถูกการโจมตีของพระเอกพุ่งเข้าไปที่หน้าแบบเต็มๆนะครับ แต่ก็ยังดีที่พระเอกสามารถหยุดการโจมตีเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี ก็เลยทำให้ตัวเธอก็ไม่ได้รับผลแพ้ชนะแต่อย่างใดนะครับ แต่มันก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ายกลก้ามังกร ตัวเขาเองก็ตกใจมากๆ แต่ก็รู้ได้เลยว่าในการที่พระเอกเปิดใช้ค่ายกลวิญญาณได้แบบนี้ แสดงว่าต้องมีสภาวะคายพลังจิตอย่างแน่นอน ถึงจะสามารถทำเช่นนี้ได้นะครับ ในตอนนี้ก็ยอมรับได้เลยว่า จะยอมเข้าร่วมมือเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรมู่อย่างโดยตรง ส่วนพระเอกหลังจากที่สามารถเอาชนะแม่นางไล่หลินไปได้ พระเอกก็ได้กลับมาที่พักของเขานะครับ ก็พยายามที่จะทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลสายฟ้าให้ได้ เป็นค่ายกลที่ได้มาใหม่ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถึงแม้พระเอกจะทำอะไรยังไงก็ยังไม่สามารถใช้มันได้อยู่ดี มันก็ยังมีเทคนิคในการใช้เยอะมากกว่าที่เขานั้นคิดไว้จริงๆนะครับแต่ก็ยังดีที่มีเจ๊สาวสุดสวยของเรา ถึงแม้ว่าจะดูร้ายๆปากร้ายนะครับแต่สุดท้ายก็ใจดีก็พยายามที่จะบอกและสอน เพื่อให้เพกนั้นสามารถสร้างค่ายกลขึ้นมาได้ ในตอนนี้หลังจากที่ได้คำแนะนำจากเจ๊สาวสุดสวยนะฮะพระเอกก็พอจะรับรู้ได้เลย ในการสร้างค่ายกลสายฟ้าขึ้นมานะครับและแล้วก็จบไปใน EP นี้ EP ที่ 19 นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวตอนล่าสุดมาวันศุกร์หน้าเดี๋ยวผมจะรีบไปทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย